สวัสดีครับเร็ว สวัสดีค่ะทุกๆคน มามี่อุ๋ยมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะ อากาศ วันนี้อากาศดีมากค่ะทุกคน อากาศร้อนเหมือนอยู่เมืองไทยเราเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ร้อนมาก นะคะ ร้อนจริงๆ ดูสิ อากาศสวยไหมบรรยากาศดีไหมคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่า บรรสวนของคุณ ของพ่อแม่สามีเป็นยังไงบ้างคะบ้างนะคะ ลมเย็นมากเลยค่ะทุกคนอุยอยากจะนอนมากเลยอ่ะ ดูหน้าคริสโตเฟอร์ แดงมาก โอ้โหลูก แดงมากเลย <laughs> มาแคะจมูกให้ชาวบ้านดู หน้าแดงมากเลย โอ้โห อากาศร้อนมาก <laughs> เนี่ยไซมอนไซมอนหนูหน้าแดงไหมลูก และนี่ก็คือบรรยากาศสวนของพ่อแม่สามีนะคะ งานอดิเรกของคน มีอายุที่นี่ก็คือ ถ้าเขามีสวนนะ เอ่อเขาก็จะเป็นเขาก็จะทำการทำสวนค่ะทุกคนในช่วงฤดูร้อนแบบนี้นะคะ เป็นช่วง <laughs> เป็นช่วงฤดูเดียวที่เขาสามารถปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้ให้สวยๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นงานของเขาช่วงนี้ก็จะเป็นการ ปลูกดอกไม้นะคะ แล้วก็ ทำสวนทำความสะอาดสวนนะคะ อันนี้เอ่อของแม่ พ่อแม่สามีของก็จะเป็น ต้นนี้เป็น เขาเรียกว่าดอกอะไร ขอดมก่อน เพื่อความรำลึกได้ โอ้ยจำชื่อไม่ได้ สีม่วงๆเขาเรียกว่าดอกอะไร อุยจะขึ้นชื่อให้นะคะทุกคนเพราะว่าอุยจำชื่อไม่ได้ตอนนี้อุยจำไม่ได้ อืมหอมหอมอะค่ะ ดอกสีม่วงๆ อุ้ยความจำ ก็จะเป็นกุหลาบนะคะกุหลาบไม่ใช่หลาบกุหลาบ อันนี้เป็นต้นอะไร เป็นต้นอะไรคะ ไม่รู้เหมือนกันเหมือนเหมือนที่บ้านเมืองไทยเราเลยอะ นี่ก็จะเป็นสวยมากค่ะทุกคนดูสิ เห็นไหม สวยเนาะมันก็จะเป็นกลาบกุหลาบตัวนี้หอมมากๆตัวนี้ก็จะเป็นต้นไม้พุ่มไม้ สวยงามค่ะ มันก็จะเป็นไฟกลางคืนนะคะ ดอกไม้นี่ก็สวย สวยนะคะ เด็กๆพากันเล่นกัน อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะทุกคนหลายๆคนเขาก็จะไปชายหาดกันนะคะ ไปเล่นน้ำนะคะ ไปกินบาร์บีคิวกันนะคะ แต่ว่ามันร้อนไป อุ้ยแล้วอุ้ยก็ วันนี้เป็นวันเดียวนะคะ ที่สามีอุ้ยหยุด อุ้ยก็เลยตัดสินใจมาบ้านมาหาพ่อกับแม่นะคะ พาพากันมาเยี่ยมพ่อแม่สามีนะคะ เนาะแล้วก็ วันพรุ่งนี้น่าจะคิดว่าน่าจะไปทะเล แต่ว่าลูกชายไม่อยากไปค่ะทุกคน เออ ก็ คลิปสั้นๆ เล็กๆน้อยๆนะคะ บรรยากาศดีๆค่ะ เห็นแล้วก็คิดถึงเมืองไทยเนาะ เห็นแล้วก็คิดถึงเมืองไทย บรรยากาศดีมาก คิดถึงบ้าน